จ๊ะเอ๋วันนี้มาแบบไม่เห็นหน้าเห็นตา และของที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้คืออัลบั้ม BTS Butter ที่เราสั่งไปกับทาง Loft ไปตั้งแต่วันที่ 19 เดือน 6 แล้วก็ของเพิ่งมาวันนี้เลยนั่นคือวันที่ 7 เดือนสิงหา อันนี้เราสั่งเป็นแบบ random เพราะอัลบั้มมันจะมี 2 อัน มีทั้งสีเหลืองกับสีส้ม ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อันไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน และนี่ก็คือหน้าตาอัลบั้มที่เราได้ เตเด อัลบั้ม Butter ตามที่ request ไว้ แล้วก็อีกอันนึง โปสเตอร์ เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน เอาอัลบั้มก่อน มา อาวุธพร้อม เริ่ม ตัวนี้ ดูดีเลยนะเนี่ย สีเหลืองเป็นเวอร์ชันครีม และสีส้มจะเป็นพีช นี่ครีม แล้วดูดีไม่บุบสลาย ทำการกรีดนะจ๊ะ ซึ่ง เอียงก่อน และนี่ก็คืออัลบั้ม ซีดี สติกเกอร์ รู้สึกว่า2เวอร์ชันก็จะได้เหมือนกัน โน้ตเพลง Permission to Dance กับ Butter แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการ์ด อันนี้ก็ message ของ Rm แล้วก็การ์ด อันนี้ขอไม่เปิดแล้วนะ ติ๊ง เป็นเหมือนปฏิทินตั้ง อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ standee เนาะ ไม่ใช่ปฏิทิน นี่ ดูรูปข้างในกันดีกว่า โอ้ ดูดี สีสันคมชัด เราจะเปิดให้ดูแบบคร่าวๆ เร็วๆ Suga จองกุ๊กน่ารัก นี่จองกุ๊กและรอยสักของเขา Jimin 3คน โอ้โหมันเยอะมากเลยนะเนี่ย ก็จะเป็นรูปที่ถ่ายทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นวันเกิดชื่อ ของทุกคน น้องวี นี่ ข้างหลังก็จะเป็น thank you ของแต่ละคน Rm พี่ Jin Suga J-hope Jimin น้องวี และจองกุ๊ก จบ เดี๋ยวจะลุ้นการ์ดกัน เพราะเมื่อกี้ได้ message ของ Rm ไปแล้ว การ์ด ที่ได้ก็คือ 1 2 จี้ได้ Suga นั่นเอง แล้วก็รูปรวม Message Thank you ก็เป็นของ Rm มาเรามาดูกันต่อที่โปสเตอร์ อันนี้ โอ้ ค่อนข้างยับ โอ้ ยับหนักอยู่ ใช้ได้ อันนี้อัลบั้มเราสั่งไปทั้งหมดราคา 780 บาท แบบเอากระบอกโปสเตอร์ และนี่ก็คือ โปสเตอร์หนุ่มๆของเรา เหมือนกัน2แผ่น เด๊ะเด๊ะ แอคท่าเดียวกัน อ่ะ ก็เก็บรูปหนึ่ง แปะรูปหนึ่ง ไปจบการรีวิวจ้า